บีคิดว่าอะไรมีส่วนมากชื่อ ลายเซ็นโหงวเฮ้งฮวงจุ้ย มีอะไรอีกัน ลายมือ
<laughs> เอาเป็นว่าในบรร
ผูกดวง
งอเฮง
ดาความเชื่อทั้งหลายๆหลายอย่างใช่ไหมหนึ่งถ้าเราตัดเรื่องใจเรานะที่สำคัญที่สุดสำคัญที่สุดคือใจก่อนเราเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนใจเราอันนี้สำคัญสุดเลย
อ่ะฮะ อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
แต่เราไม่พูดถึงเหตุและปัจจัยอันนั้นเราพูดปัจจัยเสริม
อ่า อ่า
ปัจจัยเสริมแล้วกันเนาะปัจจัยเสริมเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะมีพวกลายทรงลายเซ็นชื่อ
ชื่อลายเซ็นฮวงจุ้ย
ศัลยกรรม
โหงวเฮ้ง
อย่างรถสีรถที่ขับอย่างเงี้ยมันอยู่ในหมวดหมู่นี้ไหม
เขาก็รู้กันถึงโดนตรวจบ่อยๆอ่ะ
มันตรวจแล้วมันมองหน้าผมก็แล้วค่อยตรวจ
ก็นั่นแหละเขาก็ต้องมองรถด้วยมองหน้าด้วยถูกไหมล่ะเพราะนั้นมันคือบ่งบอกมันคือเหมือนหน้าตาเราไง
อ๋อ
ใช่ไหมถามว่าเรื่องเอาเรื่องอะไรเรื่องพูดเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องความรักใช่ไหมเรื่องไปแล้วเนี่ย
นั่นดิ
คืออันนี้แบบเอา
ใดๆใดๆก็ตามไม่
ใดๆก็ตาม
อยู่ในหมวดหมู่หรือเปล่า
ว่าจะเป็นความรักหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการเรื่องการเสริมดวงอย่างเงี้ย
คือปัจจัยเสริมเนี่ยอันหนึ่งหน้าก็มีความสำคัญเนาะอย่าเรียกว่าหน้าเขาเรียกว่าบุคลิกแล้วกัน
อ่า
ปากมันเชียวนะ
บุคลิกบางทีหน้าเหมือนเดิมเนี่ยแหละแต่เรามี
ไปไหนเนี่ย
อ่า
การปรับมีการเปลี่ยน
นี่เหรอเนี่ย
จริงๆเราน่าจะจัดไปเที่ยวไปไหว้พระแล้วเดี๋ยวเราดูโหงวเฮ้งให้ด้วย
อ่ากลับมาเป็นคนใหม่
เราปรับเปลี่ยนให้ด้วย นอกจาก
จับไป
ไหว้ขอพรแล้วเราปรับหน้าด้วย
จับไปกรีดมีดให้เลย
ปรับหน้าด้วยใช่ไหมคือโหงวเฮ้งก็สำคัญโหงวเฮ้งก็สำคัญแล้ว
โหดโหดโหด
อ่า
ก็จริงๆพวกเบอร์พวกอะไรอย่างที่ว่ามันไม่ได้แบบอยากจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไงมันต้องจังหวะทุกอย่างเขาเลือกเราเราเลือกเขาพอดีอย่างเงี้ยการขอพรนี่ก็ ถือว่าได้ผลเลยแหละ
อ๋อ
ถือว่าเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่ อยากจะมีจริงๆเนาะ
อืม
ก็น่าทำแต่ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าการเรื่องคู่เนี่ยมันสำคัญตรงนี้ด้วยว่าการที่จะเป็นคู่กันเนี่ย มันไม่ใช่ดวงชะตาของคนคนเดียว
ถูกว่าเขาซวยพอที่จะมาเป็นคู่กับเราไหม
ใช่คือเราพัฒนาปรับปรุงตัวเองแล้วคนที่เราเลงเขาไม่ปรับ
อ่า
มันยากเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่มันยากเพราะว่าอย่างอื่นสมมติเรื่องความ
อ่าถ้า
การงานเนี่ยมันปรับด้วยตัวเองได้ถูกไหม
เออเกิดการเงินน่ะอยากรวยอย่างเงี้ยเปลี่ยนอะไรดีชื่อ
อืม
ลายเซ็นโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยหรืออะไรกัน
โหมันก็ได้หมดนะจริงๆแล้ว
ไล่ลำดับความที่แบบเปลี่ยนแล้วมีผลเยอะ
เออความสำคัญ
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับของไงมันขึ้นอยู่กับใจคุณมุ่งไปทางไหนอ่ะพูดยากเนี่ย
ก่อน
หรอ
คือไม่แบบไม่คือมันหาสูตรสำเร็จไม่มีหรอกมันมีสูตรว่าอันนี้หนึ่งสองสามสี่อ่ะมันมีอย่างเช่นถ้าคนหน้าตาดีอยู่แล้ว
เออ
ก็ไปเปลี่ยนอย่างอื่นสิ ใช่ไหมอย่างหน้าตาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมัน
คือมันต้องขึ้นอยู่ว่าเขามีอะไรเด่นอยู่แล้ว
เหตุปัจจัยมันไม่เหมือนกันนะสมมุติว่าสมมติหน้าตาเขาไม่ดีลายเซ็นเขาดีแล้วก็ต้องเปลี่ยนหน้าตาสิ
โอเค
หน้าตาเขาโอเคอยู่แล้วเปลี่ยนลายเซ็นไหมเปลี่ยนลายเซ็นแล้วเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ฮวงจุ้ยไหมอะไรเงี้ย
เดี๋ยวแต่ครั้งนี้นั้นขอบอกอีกทีนะว่าไม่ได้สนับสนุนให้ใครเปลี่ยนนะ
อ่า
ไม่ได้สนับสนุนให้ใครเปลี่ยนไม่ได้สนับสนุนให้ใครทำศัลยกรรมนะ
เพราะมันเปลี่ยนยากป่ะไปเจอคนไม่รู้จริงเปลี่ยนแล้วเละกว่าเดิมอะไรเงี้ย
จริงเพราะว่าคนบางอย่างผู้หญิงเนี่ย
อืม
ชอบจมูกโด่งๆปีกจมูกแคบๆใช่ไหม มนุษย์เพียวๆ ปีกจมูกเล็กๆแล้วบานๆก็ไปเอาออกให้มันเล็กๆอันนี้ไม่ดีนะจมูกนี่คือแหล่งของเงิน
นี่ก็บานแล้วนะแต่เงินก็ยัง
มันมีหลายอย่างไงมันมีเรื่องแหงนด้วยเรื่องโง้มด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยคนที่มีปีกจมูกเนี่ย
ไม่ให้กำลังใจกันเลย เดี๋ยว
ไม่มันของมันปรับกันได้มันปรับกันได้อืม
จ้า